มาครับคุณผู้ชม มาเข้าสวนยามแลงครับ มาตัดหญ้าทุเรียน แล้วก็เอาต้นอโศกอินเดียมาปลูกเป๋นแนวกั๋นลมทุเรียนครับเนาะ อยากข้าวมาวิดๆ วะ จู่ๆ ก็อยากข้าวมา ก็เลยมาเก็บชมพู่หน้าสวนนี่มากิ๋นครับ แล้วเตียวมาผ่อแมงมัน เพราะว่าตะคืนฝนตกนะครับเนาะ เพราะว่าแมงมันออกก็บ่ออกนะครับ แล้วมาปะต้นนี้ครับ ต้นมัลเบอร์รี่ หรือว่าต้นวอนเขาเนาะ เพิ่งออกหน่วยเต็มเลยคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเก็บกิ๋นหมดแล้วครับ สดๆ เลยครับเนาะ สดๆ เลย โอ้ มือสั่นครับ หิวข้าว แล้วมาเป๋นปี้เป๋นลมเหตุกลางตงเลย <laughs> นี่ครับ อร่อย เปรี้ยวจี๊ดเลยคุณผู้ชม เพื่อจะเอาขนมข้าวเหนียวติดมาตวย นี่บ่ได้ติดมาตวยสักอย่าง เฮ้ย จู่ๆ ก็หิวข้าวครับ เก็บหน่วยไม้อย่างมันเนี่ยกิ๋น ตี้สวนเขาเนี่ยแหละครับ หิว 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 จะเป๋นปี้เหรอครับ นี่ครับ เนาะ ส้มๆ เนาะ นี่ครับ เป๋นอย่างอี้ครับ หน่วยมอนครับ ตี้เปิ้นเอาไปแป๋งไวน์มัลเบอร์รี่นะครับ นี่นะ เก็บกิ๋นสดๆ หมอกมันหายหิวข้าว แก้หิวแก้อยากก่อนเนาะ เอาก็ไม้มาปลูกครับ ต้นอโศกอินเดียนะครับเนาะ หอมแข้งกุลา เต็มตรงนักขนาดเนาะ แม่แขวงกุลา ครับ เป๋นบรรยากาศของบริเวณหน้าสวนทุเรียนเฮานะครับเนาะ บริเวณเล้าไก่ครับ ลำไยก็ออกผลึกผลึกแล้วเนาะ อันนี้ก็เป๋นมะเขือยาวครับ แม่เปิ้นปลูกไว้นะครับเนาะ นะครับ หิว หิว นี่ก็เป๋นต้นชมพู่ครับ เอามาปลูกความทุเรียนครับ ชมพู่บ่ได้กิ๋นเป๋นหลายจูบแล้ว หนูจับ <laughs> ชมพู่บางส่วนกับเป๋นฮอยนกมากิ๋นก็มีแล้วครับคุณผู้ชมเนาะ เนี่ย รุ่นต่อไปบอกว่าออกดอกออกจ่อขึ้นมาแล้วครับ หัว ชมพู่สดๆ ครับ จากต้นเลย อะไร สุดยอดครับผม